ไม่หรอก ฉันว่ามันแบบ perfect เลยล่ะ เหมือนกับฉันเลย เอ๊ะ
エトワールみたいに
ก็เอโทวารุอะเอ
輝くことはない。
เอทรอนเนี่ย เอทรอน เอทรอนน่ะมันแบบ มันก็ต้องส่องแสง
なんで
ทำไมนะ
なんでなの。
ทำไมกันล่ะ
サラサ、
ซาราซะ
あのさ。
คือว่านะ อุ้ย อะไรอ่ะ
何？
อุกกาบาตตกอ่ะ อะไรเนี่ย
これは
นั่นมัน
嘘、もうなの？
โกหกนะ มาแล้วเหรอ
もう
มาเหรอ
って何が？
เอออะไรหมายถึงอะไรมา อะไรมา ไม่รู้เรื่อง อ่ะ ก็ซิล่าเหรอ เดี๋ยวมองสูง แสดงว่าต้องตัวใหญ่ใช่ไหม เพราะเป็นไงหน้าขึ้นแล้วก็มองสูงขึ้นมา ก็ซิล่าปะ หรือว่าไอ้ที่เรียกว่าเกนชงเกนชูอะไร ตัวเบลเลอร์เลย แต่ก็ดูเท่นะ เอาตรงๆอะอะไรเนี่ย
何？
นั่นนะ
あれが原種だよ。
นั่นไง นั่นแหละ เกนชู อุ้ยว่าแล้ว เกนชูจริงด้วย
あれがあんなのと戦うの？
นั่นน่ะนะ เฮ้ยน่ากลัวตกใจเลยอ่ะ ใช่แล้วล่ะ โกหกนะ ไม่เอานะ
ひなこちゃん。
ฮินาโกะจัง อันนี้ใคร อ๋อ ซานาเอะ ซานาเอะ เอาลินด้วย
その
ซานาเอะ
リン。
ลิน
よかった。
ใครยังเชื่อ
ひなこたちも無事だったんだね。
พวกฮินาโกะจังปลอดภัยสินะ อุ้ยเพลง เฮ้ยเพลงดูดี เพลงดูดี เพลงดูดีมาก เอ๊ะ
どういう意味？
หมายความว่าไงเนี่ย
大変なの。
เรื่องใหญ่แล้วล่ะ คือว่านะ คือแบบว่า
分かってる。あいつのことだよね。
ฉันเห็นไอ้กอซิล่านั้นแล้วล่ะ ถึงมันจะไม่ใช่ก็เถอะ
それだけじゃないの。
น่ากลัวมากเลย
私たち以外
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะคือแบบ
みんな動かなくなっちゃったの。
ฮะ เดี๋ยวนะ ซับอังกฤษเพื่อความชัวร์ เฮ้ย ซานาเอะบอกว่าทุกคนน่ะ เหมือนแบบ หยุดนิ่งไปหมดเลยอะเหมือนโดนสตาร์ไปเลยอะ
どういうこと？
หมายความว่ายังไงอะ
わからない。
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่แบบว่า
あの化け物が急に現れたと思ったら、
พอมีปีศาจโผล่มาทุกคนก็หยุดนิ่งกันหมดเลยอะ
急にみんなが動かなくなっちゃって。まさか。
หรือว่า
サラサ！
ซาราสะทำไมอ่ะ หรือว่าซาราสะโดน stop เออซาราสะไม่พูดเลยนะ จริงๆซาราสะต้องพูดมั้งนะ อ่ะยูสุยูสุทำปากอะไรยูสุ
大丈夫だよ。
ไม่เป็นไรหรอก
みんなは時間が止まってるだけ。
คือแบบเวลาของทุกคนน่ะโดนหยุดไปแค่นั้นเอง เอ๊ะ จีคังโนดักเคนเหรอ เอ๊ะ
もうここまで来たからね。
คือแบบ
今は顧問にいるのと同じような状態。
ตามซักอังกฤษบอกประมาณว่าก็แบบ พอเก็นชูผมมาทั้งโลกก็จะโดนหยุดเวลาโอ้โห มีหน้าถึงไม่มีใครเจอมัน นี่มันยังกับคาบุโตะอะไรแบบนั้นยิ่งกว่าคาบุโตะอีกนะเนี่ย แล้วทำไมสองคนแล้ว สองคนนี้ยังไงอะ
指輪をしてるから。
คือถ้าทุกคน หยุดแล้วสองคนนี้ทำไมถึงขยับได้ล่ะ
リフレクターの力が流れ込んで
ก็เป็นเพราะว่าแหวน
顧問の力を共有してるから。
ที่เราให้ไปไงล่ะคือแหวนนั้นอะ แหวนนั้นแปลว่าอะไรดีวะ คือแหวนนั้นช่วยให้ทุกคนไม่โดนหยุดเวลาประมาณนั้นแหละแปลไม่ออก
だからこうして指輪をつければ。
ดังนั้นถ้าเราเอาใหม่ ดังนั้นถ้าเราให้ สิ่งนี้แล้วก็ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างแล้วก็นะ
私。
ตัวฉัน
何あれ。
นั่นมันอะไรเนี่ย
こうなるってわけ。
ก็ประมาณนี้แหละเยี่ยมมากรายไม่ต้องสาธยายเพิ่มเติมยกตัวอย่างเลยเนี่ยแหละที่ผมชอบเพราะขี้เกียจแปลมาก
みんなお願い。あいつを倒せるのはユズたちだけなの。
ทุกคนขอร้องแหละ
力を貸して。
ให้มาร่วมสู้กับพวกเราเถอะนะ
あれと戦う？
สู้เหรอ
そんなの無理だよ。
ไม่ไหวหรอกนะ
大丈夫。
ไม่เป็นไร
そのための力はある。
เชื่อในตัวพวกเราสิ โอ้แปลงร่างได้ด้วยเหรอ
何？その姿は。
นั่นมันอะไรเนี่ย
なんで
ทำไมอ่ะ
現実でも変身できるの？
ทำไมถึงเฮนชินได้อ่ะเฮนชินแปลว่าแปลงร่างอ่ะนั่นแหละ
原種が来たから現実でもエーテルのリフレクターの力を使えるようになってるの。
ไม่เข้าใจอ่ะ
このままじゃみんなあいつにやられて死んじゃう。お願い、力を貸して。
ถ้าเราไม่ทำอะไรแล้วก็ทุกคนน่ะอาจจะแย่ก็ได้นะทุกคนขอร้องนะ
でもどうやって。
แต่ว่ายังไงอ่ะ
その指輪にはみんなの思いの力が詰まってる。それを使えば一部だけどその力が使えるの。
ให้ทุกคนเชื่อในตัวพวกเราและแหวนนั้น เป็นหนึ่งนะ แหวนนั้นจะส่งพลังให้พวกเราเอง นั่นแหละ
何を言って。
พูดเรื่องอะไรนะ
何か感じる。
ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆกันนะ
これを使えばいいの？
เหมือนรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรอะถ้าเป็นภาษาแบบการ์ตูนหน่อยก็จะเป็นแบบ
ユズたちを助けて。
ใจพวกเราสื่อถึงกันเลยอะไรเงี้ย ขอร้องละช่วยพวกยูสึดีนะ โอ้ย
ひなちゃん。
กระบวนการสาวน้อยพิทักษ์โลก ได้ชื่อคลิปแล้วนี่นะจัง
わかった。
เข้าใจแล้ว
どのみちここで戦わない。
と死んじゃうんだし、
คือแบบ
やってみるよ。
ยังไงถ้าเราไม่สู้อ่ะเราต้องตายใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอสู้ด้วยละกัน
ありがとう。
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
それじゃあ
ขอบคุณนะ
グラウンドで迎撃しよう。
งั้นก็ ไปหามันกันเถอะ โอ้ชอบเพลง วิเท่อะ คือมันน่ากลัวนะแต่มันก็เท่มากเลยอ่ะอุ้ย โอ้ว้าว This is Ultraman Deshoka ยังกับดูหนังสัตว์ประหลาดหนึ่งเรื่อง แล้วไอ้พวกนี้จะสู้ไงอ่ะคือเป็นสาวน้อยเวทมนต์ หรือว่าต้องมีหุ่น เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบอ่ะสวยอ่ะ แล้วตะกี้เนี่ยถ้าทุกคนฟังดีๆนะคือทั้งสามคนมันจะแบบ ไม่เหมือนกันเลยเว้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบตัวล่างร้องเสียงหนึ่งตัวกลางร้องเสียงหนึ่งตัวบนร้องเสียงหนึ่งแบบเนี้ยเฮ้ยมันเท่อะแล้วมันแบบเหมือนร้องโหยหวนเจ็บปวดมาก เฮ้ยเท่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  อันนี้เลย ช่างมาแล้วกัน ข้ามๆนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมศึกษาตอนตัดคลิปเอา เหมือนเป็นเอามาใส่เป็นไอเทมเพิ่มอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมี status ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มี fragment ด้วย fragment เหรอ ใส่ไปก่อนแล้วกัน ใส่ไปก่อนแล้วกัน แล้วอันนี้คืออะไร โอเค ไปใส่ให้ฮินาโกะคนเดียวไปเลย ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรช่างหัวมัน อันนี้เหมือนอ๋อไว้ up status ใช่ไหมฮินาโกะนั้นก็อันนี้กับอันนี้แล้วกันนะ อ่ะเทคนิคเพิ่มหน่อย เป็นให้มี attack ให้มีอ๋อได้ท่าใหม่ด้วยคือ up level แล้วก็จะได้ท่าใหม่โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ยูสุ defense น้อยนะ ไป ต่อไปไลน์นะ ไลน์ defense ก็น้อยนะเพิ่มเทคนิคกับ defense แล้วกันนะ อ๋อเหมือนทุกคนได้ท่าไหนท่าใหม่หมดเลยอะ โอเคโอเค เราก็ต้องไปตรงไหนนะสนามใช่ไหมนี่สนาม อ๋อนี่ไหมอะไรสักอย่างใส่ ช่องละคนแล้วกัน ไม่รู้คืออะไรใส่ไว้ก่อน แต่ก็ชอบนะเหมือนขบวนการสาวน้อยพิทักษ์โลกดี
覚悟はできた？
เอาละ
うん。
ลุยกันเลย
じゃあ、行くよ。
ลุยเลย
みんな、頑張ろう。
ทุกคนลุยกันเถอะ
結構遠くにいるみたい。
เย้ลุยอุ้ยตัวเบลอเลย <laughs> อุ้ยเท่ถึงมันจะแค่ยิง beam ก็เหอะเท่มากเลยอะ
まだ戦いは始まったばかりよ。気をつけて。
ไหนยูสุลองดิ อันนี้ shooting ใช่ไหม เริ่มจากท่าที่แบบ ตัวเองแล้วมันมี Ether Charge นี่ Overdrive เหรอ Overdrive คืออะไร ลอง Ether อ๋อ Ether Charge เหมือน ไม่ทำอะไรอ่ะเพิ่มป้องกันนี้เหรอ
まだまだ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันทำให้ตัวมันเพิ่มเหมือนคลิปที่แล้วป่ะ
気をつけよう。
แล้วก็ฮินาโกะมีท่าอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วย เอาไงดี ทุกคนลอง Ether Charge ก่อนแล้วกัน มันมีไอช่องตะกี้นะมันกดไม่ได้นะ
オーバードライブのチャンスよ。
ไอ เนี่ย อะไรนะ Overdrive เนี่ยอ๋อเหมือน Overdrive ใช้ค่า Ether ไหนลองสมมติลองกดสิ แล้วถ้าไงต่อ สมมติใช้ท่านี้แล้วกัน อ๋อตีซ้ำตีซ้ำเข้าใจแล้ว โอเคงั้นผมรู้แล้วทำไงดี ตอนแรกเราใช้ไอ้ท่าที่ยิงแบบเนี้ยไอ้ที่เราเคยใช้อ่ะเพื่อ
食らいなさい。
ลดไอ้นี่มันก่อน
序盤だけど。
เฮ้ยอะไรอ่ะยังไม่ถึง turn มันเลย คืออะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยพี่โกงโจมตียังไม่ถึง turn ได้ด้วยเหรอ อ๋อเหมือนเป็น cutscene เหรอ เฮ้ยเท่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  เท่อะเท่มากเลย
ちょっとやばいね。
เฮ้ยเพลงเปลี่ยน เฮ้ยแล้วมีอะไรด้วยเดี๋ยวนะ โอ้ยเพิ่มจำนวนได้ด้วย เหมือนเป็นอ๋อเหมือนเป็นทั้งตัวเป็นหัวแต่ละหัวนะ เฮ้ยมี3ชีวิตเหรอ อ่ะเดี๋ยวลอง overdrive หน่อยแล้วกัน ได้แค่หนึ่งเหรอมากกว่านี้ได้ปะ ได้แค่หนึ่งนะครับทุกคน ได้เวลาลองอันนี้คือ อันนี้ก็เราเคยใช้ไปแล้วใช่ไหมลองอันนี้หน่อยแล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรนะ Fog คือ Fog ไหนดูอังกฤษสิ Fog Heal นะครับผมลองดู น่าจะหมายถึง heal นั่นแหละ
連続パンチ。
น่ารัก อ๋อหมัดและคูณเหมือนเนี่ยเหรอเล้งกระพัดจิอะไรเงี้ย
回復するよ。
เฮ้ยแล้วนี่คืออะไร ไอ้น่ารักอุ้ยน่ารัก
これならどう？
ทำไมไม่เหมือนนิสัยเลยอ่ะ
それ。
<laughs> น้องลาย
あとちょっとだよ。
ขอโทษแต่มันไม่เหมือนนิสัยน้องจริงๆอุ้ยอีกแล้วเหรอ อันละอุ้ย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  โอ้ยอันนี้ดูแรงมากเลยอ่ะพอเป็นมุมกล้องเนี้ย
オーバードライブのチャンスだよ。
ไหนฮินาโกะลองบ้างดิ มีอะไรไหม ลอง support ดูก่อนมั้ง ใครดีฮินาโกะแล้วกันฮิวฮินาโกะก่อน แล้วก็อันนี้ตีหมู่อ๋อคือมี skill ตีเดียวกับตีหมู่ ช่วยทีนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ buff attack เหรอ เฮ้ย มี buff มี buff ดีดีดีมี buff ด้วย ซาสะมาช่วยที อุ้ย อ่านไม่ทัน อ๋อ อันนี้คือป่าได้เหรอ อุ้ย ไม่ชอบอ่ะ แล้วมันโดนแล้วแบบตามันไม่มีแสงแล้วมันกลายเป็นสีดำอ่ะ เอาเลยนะ เฮ้ยยา อ้ายน่ารัก โอ้แล้วเพลงแบบเข้ามาก เพลงเข้ามาก แบบเพลงมันแทนที่จะสบายๆมันเป็นเพลงต่อสู้ที่เข้ามากเลย ไหนยูสุมีอะไรโชว์เขามั่ง
始まったばかりよ。
ใช้โอไดไปเลย
気をつけて。
โอ้ยมีสองอันเหรอ ไหนลองอันนี้ดิ มันฮิวหมูเลยอ่ะ อันนี้ตีเดียวเหรอ อ่ะลองดู Holy Pass อ๋อฮิวแต่ฮิว20เองเหรอน้อยมากเลย อุ้ยสุดยอด
私に任せて。
ฉันมาช่วยแล้วจ้า ฮะจี้จุด เดี๋ยวซานาเอะเธอจี้จุดโอ้ ฮิวเยอะกว่ายูชูอีก ไหนลองอันนี้ดิเป็นไฟ
お願いね。
อ๋ออันนี้ก็ตีหมู่เหรอแล้วไม่ตะกี้นี้ตีเดียว อ๋อตายไม่นับป่ะตายเลยไม่นับในช่องโจมตีแบบนั้น เฮ้เฮ้เฮ้25 25 25 25 25รวมกันน่าจะประมาณ150อ่ะไล่อีกทีนึงปิดฉาก เปียะ200อู้ไล่ตีแรงยังวะ
お願いね。
ฮีน่าจังขอร้องนะ
これなら跳ね返せる。
โอ้ยโอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุก ตะกี้นี้กดอะไรวะกดเหมือนกดตัวโอมั้งตะกี้นี้ อุ้ยเท่อะ เท่อะ โอ้ยผมไม่กล้าตัดข้ามเลยนะเนี่ยเอาตรงๆผมว่าตอนตัดต่อผมไม่กล้าตัดข้ามแน่เลยอะ อยากให้ทุกคนดูว่ามันเท่มาก เสียงเพลงมันจะดังไหมเปล่าวะ เหมือนไม่ค่อยได้ยินเสียงฮินากุเลย อุ้ย พลังอะไรกันครับเนี่ย ไม่ไหวแล้ว สุดยอดไปเลยฮินาโกะ เธอเก่งมาจากไหนเนี่ย
追い返せた。
สุดยอดเราชนะแล้ว
お疲れ様、
เหนื่อยหน่อยนะฮินาจัง
ひなちゃん。これで倒せたの？
จบแล้วเหรอ
ううん。
ไม่หรอก
まだ完全には倒せてない。
เดี๋ยวก็มาอีกแหละ
あの原種は一旦引いただけ。多分他のポイントを狙いに行ってると思う。
แบบว่านะ คงแค่กลับไปตั้งหลักอะแล้วก็รอเฉยๆอะ
他の？
ยังไงอะ
うん。この地球上にはね、
คือว่า
22個の特異点みたいなものがあって、
มันมี
それれをリフレクターが守ってるの。
ขออนุญาตแปลนะ โอเคกลับมาแล้วฮะคือแปลตามที่เขาบอกประมาณว่า คือโลกเนี้ยมันมี จุดแบบจุดเล็กๆอยู่22จุดนะแล้วแบบ ที่เขาเรียกอะไรนะ ที่มี reflector คอยปกป้องอยู่อ่ะแบบพวกเราอ่ะคือนอกจากกลุ่มพวกเราเนี่ยก็ยังมีอีก21กลุ่มคอยปกป้องกับอีก21ที่ อะไรประมาณนั้นเขาบอกทั้งโลกมีจุดพวกนั้น
ここ星宮は17 番目の特異点。
และ น่าจะชื่อโรงเรียนใช่ไหมโฮชิโนมิยะเนี่ย คือจุดที่17ยังไงล่ะ
リフレクターは特異点の範囲内じゃないと力を発揮できないの。
อ๋อ reflector พลังของ reflector ก็อยู่แค่ในจุดเนี้ยคือเหมือนแบบ แค่อยู่ในจุดเนี้ยถึงใช้พลังของ reflector ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบออกไปไหนได้ไม่เหมือนอนิเมะนะอนิเมะคือไปไหนก็ใช้ได้
それじゃあ、もし私たちがいない時にあいつが来たら。
งั้นถ้าแบบเราตอนเราถ้าเราไม่อยู่ตอนมันป้องแล้วมันมา แบบเล่นทีเผลอ
それは大丈夫。
แล้วมันไม่ต้องห่วง
ゆずたちはある程度予測できてるから。
ยูสุนะ สามารถแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันต้องเรียกอะไรวะขอดูอ่านภาษาอังกฤษแป๊บนึงกราดอ่ะคือแบบเดาอ่ะสามารถเดาคาดเดาพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่ามันมาหรือเปล่าเฮ้ยยูสุเก่งอย่างวะเป็นหมอดูวะเนี่ย
不意打ちというのはまずありえない。
ไม่มีทางให้รอดไปหรอก
そうなんだ。
งั้นหรอกเหรอ
あのさ。
คือว่านะ
ひなこ。
ฮินาโกะ โอ้เท่ ฉากยืนบันได
サラサ。
ซาราซา
すごいね。
สุดยอดเลย
その力、
ไอ้นั่นน่ะ
なんだか魔法みたい。
เวทมนต์เหรอ
この姿、この力を使えば踊れるんだけどね。
ถ้าฉันอยู่ในตอนแปลงร่างอ่ะฉันสามารถเขาเรียกไงนะสามารถเต้นได้นะ
でも、
แต่ว่า
さっきのやつ、原種を全部倒せば願いが一つ叶えられるんだ。
ถ้าหากฉันจัดการในเกนชูนั่นได้แล้วก็ ความปรารถนาของฉันจะเป็นจริง
私の願いなんて、
และความปรารถนาของฉันน่ะ
私はもう一度バレエを踊れるようになる。
อยากจะกลับไปเต้นบัลเล่ต์อีกครั้ง โอ้แล้วดูเพลงเอ๊ะ
サラサの気持ちと向き合った時に
เพลงแบบมาไปมาก
思い出したんだ。怪我した直後の気持ち。
ฉันตอนที่ฉันได้รู้ถึงความรู้สึกของเธอนะ ฉันก็ตัดสินใจมันได้แล้ว
バレエがない私なんて
ถ้าไม่มีบัลเล่ต์แล้วก็
死んでるのと同じ。
ฉันก็ไม่ต่างจากคนตายหรอก
ひなこ。
ฮินาโกะ
だから
เพราะฉะนั้นแสงสวย save save
原種を全部倒してまたステージに立つ。
ฉั นจะสู้ต่อไป และฉันจะทำให้มันเป็นจริง
よくわからないけど、
ก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ
私も協力してあげる。
แต่ว่า ก็โอเคอะ เอาขนาดไม่เข้าใจนะ
サラさん、
ซาร่าซะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
あなたのためじゃない。あくまで自分のためよ。
ฉันไม่ได้แบบทำเพื่อเธอสักหน่อยอ่ะ
あなたがいないと張り合いがないもの。
ฉันก็แบบ อยากให้มีคู่ต่อสู้อยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง
うん。
ひなちゃん。
ฮินาจัง
私、
ฉันน่ะ
これからもなるよ。リフレクターに。
อยากจะเป็น Reflector ต่อไป ฉันตัดสินใจแล้ว
またバレエをできるようになって、
เพื่อที่จะกลับไปเต้นบัลเล่ด้วย
エトワールになる。
แล้วก็เอโตวารุด้วยนะ
エトワール？
คืออะไรวะ เอโตวารุ
フランス語で星って意味だよね。
ฟรังเหรอ อ๋อ เป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าดวงดาว ฝรั่งเศสเหรอ แม่ แป๊บนึงนะ คือแม่ผมเก่งฝรั่งเศส แม่ผมเคยเรียนฝรั่งเศสเดี๋ยวขอถามก่อน มา โอเค แม่ผมตอบกลับมาว่า ต้องอ่านว่าประมาณเอทวลประมาณนั้น หรือว่าให้ชินปากคนไทยหน่อยก็เอโทวาเอโทรนอะไรแบบนั้นนะครับผม
トップバレリーナのことをそういうの。私の夢。
มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ ยศสูงสุดของนักเต้นบัลเล่ต์อะเหมือนแบบพลโทพลเอกอะไรแบบนั้นอะ ก็เป็นยศไปเรื่อยๆฮินะจัง
ひなちゃん。これからもよろしくね、ひなちゃん。
งั้นหลังจากนี้ก็ฝากตัวด้วยนะฮินะจัง อ้ายฝนตกจะได้ยินเสียงฝนไหมเนี่ย
それにしても、
แล้วก็
リフレクター。
Reflector นะ
反射するもの。
ชื่อก็ น่าสงสัยเหมือนกันนะ
何？
ยังไงเหรอ
ネーミングが気になる？
ชื่อไม่โอเคเหรอ
ううん。今の私には。
ไม่หรอก ฉันว่ามันแบบ perfect เลยล่ะ เหมือนกับ ฉันเลย เอ๊ะ
エトワールみたいに
ก็เอโทวารุอะเอ
輝くことはない。
โทรนเนี่ย เอโทรน เอโทรนน่ะมันแบบ มันก็ต้องส่องแสงสว่างลงมาอะไรแบบเนี้ย อ๋อ คือ reflect มันแปลว่าสะท้อนไง คือแบบสะท้อนตัวตนออกมาเหมือนกับดวงดาวที่ส่องแสง อ๋อ มีหน้า ชื่อตอนทุกคนจำชื่อตอนได้ไหม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ A Throne Like the Moon ก็คือมันจะบอกว่าดวงดาวก็เหมือนแบบพระจันทร์แบบนั้นน่ะ เออ
にしても
เหนื่อยใช่ไหม
原種、
เคนชู
あんなのがこの世界にいる
แล้วก็ไหนจะเรื่อง โลกอะไรแบบนี้อีก
私にできるのか。
ฉันนี่ จะไหวไหมนะ
ううん。やるしかない。
คิดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
だから。
เพราะฉะนั้นนะ เย้ จบแล้ว เราต้องตัดไป2คลิปไหมเนี่ย เอาเป็นว่าถ้า2คลิปเดี๋ยวผมก็จะเขียนไว้ว่า2คลิปแล้วกันนะ คือไม่รู้ว่าจะ2คลิปหรือเปล่า คิดว่าน่าจะ2คลิปเพราะอัดมา1ชั่วโมงกับอีก10นาทีแล้ว นานมาก ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ อ๋อยังมีต่อ
それで、
ไม่ขึ้นตอนใหม่ด้วย
活動って具体的にどうするの？
ก็ เหมือนไม่ขึ้นตอนใหม่นะทุกคน แล้วก็หลังจากเนี้ยคือแบบเราจะเอาไงต่อดีอะ
ひとまずは文化祭の準備をする前にみんなと仲良くなることかな。
งั้นเราก็ต้องแบบ เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เราก็ต้องทำเรื่องของงานวัฒนธรรมด้วยอะเราเป็นตัวแทนห้องอะนะ
仲良く？
แล้ว ฉันต้องทำไงอะไปทำไม
いろんな人たちと交流すれば、それだけフラグメントと接する機会が増える。
อ๋อคือเหมือน ให้นิฮินาโกะไปทำความรู้จักคนอื่นไปด้วยนะ ไปมีเพื่อนอะง่ายๆ
だからひなちゃんに実行委員になってもらおうと思ったの。そしたらお話しするきっかけになるから。
อย่าอยู่คนเดียวมีเพื่อนบ้างฮินาโกะเราอะ แล้วเพราะแบบนั้นน่ะ การที่ทำให้เธอมีเพื่อนได้ ฉันก็ ยูสุอ่ะ ก็เลยแบบเสนอชื่อฮินาจังอ่ะ ให้เป็นตัวแทนไงล่ะ จะได้ติดต่อคนอื่น ได้คุยกับคนอื่นน่ะ โอ้ย สรุปเธอวางแผนกันอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยสองคนเนี้ย รู้สึกสองคนนี้ฉลาดเกมโกงมากเลยนะ
なるほど。そういう理由だったんだね。
เข้าใจละ อย่างนี้นี่เอง
うん。だからみんなとお話ししよう。
แล้วก็ ฝากทุกคนด้วยนะ แบบขอให้สนุกที่ได้อยู่กับทุกคนนะ
というわけでひなちゃん、フリスペの連絡先教えて。
แล้วก็นะฮินาจัง ฟีซูเปลู ฟีซูเปตุโปะ มีไหม มีของไหม อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ฟรีสเปซ
フリスペって何？
ฟรีสเปซ อะไรนะ เอ๋
ひなちゃん、
ฮินาจัง
やってないの？
ไม่รู้จักเหรอ
まさか、
ไม่รู้จัก
スマホも持ってない？
คนเล่นก็ไม่รู้จัก Kandaji ก็ไม่รู้จัก ไม่มีสมาร์ทโฟนเหรอ
いや、それは持ってるけど。
เปล่าคือแบบ ก็มีอยู่โทรศัพท์อะทำไมอะ
よかった。
ก็ยังชั่ว
じゃあインストールすれば問題ないね。
งั้นเดี๋ยวฉัน install ให้แล้วกันนะ
ちょっと借りるね。
ขอยืมหน่อยนะ
あ。
เฮ้ย เดี๋ยว
それで、フリスペっていうのはね。
ก็จากนั้นน่ะ free space อะนะ ก็คือ
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
つまり SNS。
SNS เหรอ อ๋อ Social Network อะไรแบบนั้นใช่ไหม คือเป็นแบบเหมือน Facebook Line อะไรแบบนั้นนะครับผม ญี่ปุ่นก็เป็น SNS อะไรเงี้ยไว้ส่งข้อความคุยกันอะไรเงี้ย
ひなちゃん、もしかしてあまり詳しくない？
ฮินาจังเป็นพวก เขาเรียกนะต่างล้านปีเหรอ อะไรแบบนั้นอ่ะ แบบไม่ค่อยเข้าถึงเทคโนโลยีอะไรแบบนั้นอ่ะ
というか機械系が苦手そうだよね。
เหมือนคนแก่เลยอะเนาะ
うるさい。
หนวกหูนะ <laughs> ผิดด้วยเหรอที่ไปรู้จักแอป social network
これからの活動に必要そうなもの、
ปกติก็ตีแต่ ROV เล่นแต่ PUBG
いくつか登録しといたよ。
อ่ะฉันก็ช่วย setting ค่าต่างๆให้ง่ายขึ้นแล้วอ่ะก็น่าจะโอเคแล้วนะ ปกติก็ต้องใช้ default อยู่แล้วป่ะ อ๋ออันนี้ใช่ไหม free space อ๋อส่งเข้าไปได้หาของบาบาบา อ๋อดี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  อันนี้คือ mission detail อ๋อหมายถึงแบบเป็น quest รองเขาคงไม่ให้เราเล่นแต่เนื้อเรื่องอย่างเดียวอะไรเงี้ย อ๋อก็คือต้องทำ quest รองให้เสร็จแล้วก็ไปเจอกันอะไรแบบนั้นนะเนาะ โอเคทุกคนเราลองมาสำรวจ free space กันหน่อยดีกว่านะ
着信ないかな。
อันไหนนะ โอ้ยมีแอนิเมชันด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ๋ออันนี้คือ free space ใช่ไหม T อ๋อ T Talk ยาโฮฮินะจังฉันอยู่ศูนย์นะเอ้ยมันมีสัญลักษณ์เหมือนแบบ on off ด้วย ออนไลน์ออฟไลน์ป่ะ เนี่ยไลน์มีจุดสีเขียวเห็นปะ แล้วก็หายไปอ่ะหรือว่าหมายถึงอ่านกับยังไม่อ่านแบบนั้นปะ เข้าอยู่สู่อีกรอบไหมวะไม่มีแสดงว่าอ่านกับยังไม่อ่านอะไรอย่างงี้นะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมมาเล่นแล้วกัน อันนี้คือกล่องดนตรี เฮ้ยฟังเพลงได้ เยี่ยมอันเนี้ย เลี้ยงสัตว์เหรอธรรมก๊อตเหรอ เอ้ยชอบวางมั่วๆก่อนแล้วกันบ๊ายบาย แล้วก็มีวอลเปเปอร์น่าจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉยๆนะ โอเคงั้นเดี๋ยวทุกคนครับเรากลับไปเจอกันหน้าหลักดีกว่าเนาะอันนี้ผมน่าจะเล่นนอกรอบอะไม่น่ามีอะไรแต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตใหม่แล้วกันเนาะ1 2 3โอเคครับทุกคนเรากลับมาที่หน้าหลักกันแล้วแบบนี้ก็ดีไม่ต้อง Control Ultimate F4 ออกแล้วแล้วก็เข้าใหม่ เอาละครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับว่าในหน้าจอเราก็มีสาวๆทุกคน นะครับผมแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมา ฝั่งขวาล่างลินก็คือ ซาราสะขอโทษซาราสะขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจลืมน้องแต่พี่ลืมจริงๆโอเคนี่ก็คือประมาณนี้กับตอนที่3ของ BlueReflection นะ ก็น่าจะจบแล้วล่ะก็มีคอมี quest ขั้นเนี่ยผมคิดว่าพอผมทำ quest หมดเนี่ย มันน่าจะขึ้น quest หลักแล้วก็ไปต่อเลยนะก็อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิปหน้านะครับผมโอ้ยเสียงเริ่มไม่มีแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาปิดสวยๆกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับผมวันนี้เราไปเจอเพื่อนเก่าคนนึงมาเป็นน้องหัวแดงชื่อว่าซาราสะนะครับผมก็เกิดเรื่องนิดนึงซาราสะเนี่ยเป็นคนเต้นบัลเล่ต์เหมือนเรานะแล้วก็เขาก็รู้จักเราเหมือนกันเขาก็สงสัยว่าทำไมเรามาอยู่ที่นี่ทั้งที่เราอะเลือกอีกโรงเรียนนึงอะไรอย่างนี้ เพื่อเป็นนักเต้นแล้วก็ไม่เคยเห็นฮินาโกะเลยฮินาโกะก็เลยอธิบายไปว่าเนี่ยฉันขาเจ็บนะฉันเต้นไม่ได้แล้วนะเกิดการทะเลาะกันนะครับผมแล้วก็ซาราสะคุ้มข้างตามสูตรเราไปช่วยซาราสะช่วยได้ปุ๊บทีนี้มีเพิ่มขึ้นมาปุ๊บเราเจอกับเกนชูตัวเป็นๆนะครับซึ่งเท่มากเราก็สู้กับเกนชูสู้ไปสู้มาสู้ไปสู้มาเราชนะนะครับผม เอาล่ะเสร็จแล้วเราก็คุยกับซาราสะต่อว่าเนี่ยซาราสะรู้ไหมถ้าฉันชนะเนี่ยฉันก็ได้ความขอหนึ่งอย่างนะแต่ฉันก็ขอเขาไว้แล้วว่าแบบ ฉันจะกลับไปเต้นบัลเล่ต์อีกครั้งอ่ะฉันขอให้ขาฉันหายอ่ะง่ายๆอ่ะซาราสะก็แบบโอเคโอเคเดี๋ยวฉันช่วยด้วยก็ได้นะ ก็ง่ายๆมันคือการรวมตัวสาวน้อยพิทักษ์โลกนั่นเองนะครับผม เอาละมันก็จะประมาณนี้นะเรื่องทั้งหมดนะในตอนที่3เรามาปิดสวยๆกันดีกว่านะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ BlueReflection มาโบโรชินิ มาอุโจโจโนเค็งนะครับผม สำหรับวันนี้ผมคันดาสมะแล้วก็ BlueReflection ดาบของสาวน้อยเวทมนต์ที่ร่ายรำอยู่ในแดนลวงตา ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย